กราบทักทายและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งสะเดาพี่น้อง สะเดางามๆ ใหม่ๆ สดๆ พี่น้อง นี่ สาวธาตุสิเอามาต้มตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเฮาก็มาทำการเด็ดยอดเนาะพี่น้องเนาะ นี่สาวธาตุสิต้มเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ ซึ่งจากว่าหม้อก็ได้ค้างไว้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แบบนี้ เดี๋ยวสาวธาตุสิให้เบิ่ง สะเดาฝรั่งหรืออัสกะเทร สามารถใช้แทนขี้เหล็กบ้านเฮาได้เด้อพี่น้อง เก็บเอาหม่องนี้มันออกพี่น้อง มันแกงบ่แซ่บนี่ เอาออกเบิดนี่ ก้านแข็งๆ หยังเฮาก็เอาออกได้ นี่ เพราะว่าสาวธาตุสิต้ม ต้มแล้วก็ไปเฮ็ดวิธีถนอมอาหารกันพี่น้อง กินข้ามปี 1 ปีมีหนึ่งครั้งเนาะค่ะ สะเดานี่ งามบ่พี่น้องนี่ เฮ็ดแบบนี้ให้สะอาดแบบนี้ นี่ ต้มเป็นยอดๆ เลยเนาะจ้ะพี่น้อง ใหม่ๆ สดๆ จากต้น สะเดา ออสกะทรี เป็นยาระบายเด้อ ผู้ใดธาตุอ่อนก็อย่าทานหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ วงเล็บไว้ยาระบาย ผู้ใดท้องผุท้องพัง ผู้ใดธาตุบ่แข็งก็อย่ากินหลายเนาะจ้ะพี่น้อง กินพอประมาณนะคะ นี่ แม่พี่น้อง ยอดกำลังออก ส่ำนี้กำลังกินเด้อจ้ะพี่น้องนี่ บ่ต้องอิหยังมากมาย เอาแต่แบบอันนี้ออกนี่ ทำความสะอาดเพิ่นจั่งซี้ นี่ อันนี้บ่ต้องเอา เด็ดถิ่มเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันแหย เวลาไปแกงมันบ่แซ่บ งามๆ อวบๆ แบบนี้เด้อพี่น้อง สะเดาของแซ่บต้องเก็บส่ำนี่ เบิดอาทิตย์นี้ไปเพิ่นก็สิใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบางพื้นที่อาจสิบ่ทันได้ออก แต่หม่องสาวธาตุอยู่นี่ มันอยากฮ้อนเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ จุ่มๆ จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย สาวธาตุก็สิไปทำการต้มได้พี่น้อง ไปทำการต้มนะคะ สิเก็บจนพอกินพุ้นละปีนี้พี่น้อง เพราะว่าสาวธาตุมักกินแกงขี้เหล็กเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่หมูสามชั้นเด้อพี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้ ซื้อหัวหอยเชอรี่มาใส่ น้ำยานางลงพี่น้องเอ้ย ข้าวเบือลง ข้าวเบือหมายถึงว่าข้าวแช่เด้อพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวที่เราทำการแช่ คือเฮาสิเอาไปนึ่งนั่นแหละพี่น้อง เอามาโขลกตำใส่กับพริกกับน้ำปลาร้า แกงลง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งมื้อใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แกงแบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านนาเลย ได้อยู่หม้อหนึ่งเนี่ย คันไปอ่อมขี้เหล็กนี่พี่น้อง คันซ้ำสิกินกับป่นก็ลวกซ้ำนี่ก็พอดีนี่ นี่ กินกับป่นเนาะจ้ะพี่น้อง กับแจ่ว ผู้ใดมักขมๆ สายขมมาทางนี้เด้อพี่น้อง โอ้ย เสียงดังเปาะๆ ใหม่ๆ จากต้นพี่น้องเอ้ย เสียงดังเปาะๆ เพราะว่าเพิ่นสดเด้ สาวทาสเพิ่งเอามาเมื่อกี้นี่พี่น้อง เสียงก้านดังเปาะๆ งามขนาดยอดนี่ เพิ่นสดพี่น้อง เอามาจากต้นใหม่ๆ เสียงเพิ่นก็ บาดการนี่นะ แฮงใหญ่พี่น้อง เพิ่นสด สายขมต้องมาทางนี้พี่น้อง คันผู้ใดขมส่ำสิกินได้ก็สองน้ำเด้อพี่น้อง คันผู้ใดมักกินขมแฮงก็น้ำเดียวก็รินออกเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต้มน้ำเดียว ต้มเหิงแน่ละต้มน้ำเดียวเนาะจ้ะ คันผู้ใดบ่มักขมปานใดก็สองน้ำสามน้ำพอดี คออ่อนๆ เนาะจ้ะพี่น้อง แต่สาวทาสนี่สายขมสองน้ำเนาะจ้ะ อันนี้อยากบานแฮงอยู่ แต่ว่าบ่แม่นสะเดายอดแดงเด้อพี่น้อง สะเดาขาวเด้นี่ สาวทาสเก็บมานี่ สะเดาขาวนะ มันมีสองสายพันธุ์ มียอดแดงนำเด้อพี่น้อง เปาะๆ เพิ่นอ่อนเด้ สะเดาออกแล้วเด้อพี่น้อง ไปหาเก็บไว้กินเด้อ ผู้ใดอยู่ในยุโรปเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่โซนยุโรปเนาะ กำลังกิน เบิดอาทิตย์นี้ไปกะบ่งาม บ่เป็นตากินแหละเนาะจ้ะ สะเดาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักกินก็ฟ้าวหาฟ้าวเก็บ เบิดอาทิตย์นี้ไปเพิ่นก็สิยอด คันเพิ่นใส่ดอกแล้วมันแหย มันบ่แซ่บ โอ้ย เปาะเปาะ สะออนซ้อนพี่น้อง เพิ่นสดเด้ ตุ้มๆ เลย สะเดา งามงามพี่น้องเบิ่ง เปาะเปาะ ฟ้าวหลาย เปาะเปาะพี่น้องเอ้ย เปาะเปาะนะจ๊ะ เพิ่นสดเด้ เด็ดแก่หลายมันสิบ่แซ่บเด้อพี่น้อง นี่สาวทาสสิให้เบิ่ง อันนี้นะ คันติดไปนำนี่ กาบห่อทำอิฐนี่เนาะจ้ะ บัวห่อเพิ่นนี่เว้าง่ายๆ มันแหยพี่น้อง บ่เอาก็ได้ มันแหย ยอดนี่อย่างงามเลย โอ้ย โคตรงามเลยพี่น้อง สะเดายอดนี่นะ สุดยอดอีหลี อื้อหือ เปาะเปาะ สาวทาสคือมาหิวข้าวตอนเดิก ยอดน้อยๆ อ่อนๆ นะพี่น้อง นี่แหละกำลังกินแซ่บ คันผู้ใดมักเก็บนะ ละต้มให้จืดๆ พี่น้องเอ้ย รับประกัน เห็นบ่ มืดบ่พี่น้อง มืดบ่ เบิ่งแน่ สะเดานะ ยอดอวบๆ บ่สะออนนำข่อยแน่บ่พี่น้อง สาวทาสต้มเป็นยอดแบบนี้เลยเด้ เพราะว่ามันแซ่บ ยามเฮาใส่อัน เฮาต้มจืดแล้วนั่น ยามเฮาใส่อัน เนื้อหมูไปแล้ว หมูสามชั้นเนี่ย โอ้ย โคตรแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย หรือว่าแล้วแต่ผู้มักบ่ สาวทาสนี่ของมักเลยเด้เนี่ย เก็บไว้นี่แต่ละปีนี่บ่ต่ำกว่า 5 โลขึ้นไปพี่น้อง อันที่สำหรับว่า แบบว่าเก็บมาแล้วต้มให้จืดๆ แล้วก็ปั้น ปั้น ปั้นแน่นๆ ปั้น ปั้นแน่นๆ บีบน้ำออกแล้วก็ปั้นละแกงพี่น้อง ปั้นละแกง เฮ็ดคือสาวทาสเด้อ ถนอมอาหารไว้กินสำหรับอีสานในต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองพี่น้อง ถนอมอาหารเฮ็ดไว้กิน อยากกินยามใดเอาออกมากินพี่น้อง เอาออกมาจากตู้เย็นเฮ็ดกิน สดขนาดเลย ยอมรับ ยอมรับ สาวทาสก็สิต้มจนจืดพู้นแหละ สาวทาสจั่งสิได้เข้านอนเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ทันเข้านอนตอนนี้ บ่เฮ็ดบ่หาตอนนี้ก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า 1 ปีมีหนึ่งครั้งเนาะจ้ะ เพิ่นสิออกให้เฮาได้กิน ที่เหลือเพิ่นก็สิออกดอกแก่ไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสสิเฮ็ดแบบใหม่บัดนี้ นี่ แหน่พี่น้อง ใหม่ๆ สาวทาสสิดึงออกเบิดเลย พี่น้อง งามๆ ใหม่ๆ ยอดอ่อนๆ แม่สาวทาสไปเอามานะ ยังอ่อนๆ เลยฮะ ตุ่มๆ รับประกันความแซ่บ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปมันสิยาวไปโพด สาวทาสก็ได้เต็มอันนี้พอดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็ไปต้มเลยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิได้ทำการต้ม เพื่อมันสิจืดก็ใช้เวลาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อเช้าสาวทาสสิตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์สาวทาส เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมต่อไปแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสขาดผู้ติดตามนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำบายดี สำบายดีเด้อพี่น้องเนาะ หลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนั่นเอง เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย